กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครมาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปกันด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมกดไลค์กด subscribe แล้วนั้นเนี่ย ไปชมคลิปกันได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มากันที่คลิปนี้กันเลยนะครับ ก็เราจะมาขุดหน้าดินของสระกันนะครับ มาถอยหลังก่อนแป๊บหนึ่ง <laughs> หลังจากที่เราแนะนำตัวไปแล้ว เราก็มาขุดดินกัน โอเคนะครับ อุ้ยรู้สึกว่าจะแหลกๆนิดนึงนะครับ เราแต่ผมปิดเน็ตก่อนนะครับ ลืมทุกทีเลยนะครับ ตอนทำคลิปนะ <laughs> อาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ อือหือโอเคนะครับก็หลังจากที่ผมแนะนำว่ากดไลค์กด subscribe นะครับ ก็มาคลิปนี้ต่อนะครับ นี่คือครั้งแรกที่ผมตัดต่อหน้าคลิปก่อนที่มาแนะนำตัวนะครับ ตอนที่แนะนำตัวนั่นแหละ <laughs> พูดอะไรไม่รู้ พูดอะไรไม่รู้ ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ถ้าทำคลิปมีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ อี พี หก นะครับ อี พี หก อาจจะแหลกๆนิดนึงนะครับ เอ้ย สั่นนะครับรถแมคโครสั่นนะครับถ้าภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เรามาดูกันชิวๆดีกว่านะครับ เด็กนี่ก็ดูได้นะครับ ก็เป็นคลิปละมาโคนะครับมันเราจะไม่พูดนะครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมดูกันสบายๆนะครับ โอเคไปกันเลยนะครับถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ เสียงจากด้านนอกนะครับ ภาพอาจจะแหลกๆนะครับ ปิดเน็ตจังนี่ ปิดแล้วมายังแหลกอยู่
สวัสดีครับ นี่คือกายนะครับผม
ถ้ามีเสียงอะไรก็ต้องขออภัยกันด้วยนะคะอาจจะมีเสียงคน พูดนะครับ
สวัสดีเจ็ด
โอเคนะครับเราจะขุดนะครับถ้าเสียงผมไม่เข้าเอาก็ขออภัยด้วยนะครับ เสียงก็อาจจะเอ๊ะนะครับ อี พี หกนะครับก็ตอนนี้ก็ ในเกมนะครับมืดนะฮะ เราจะ ตัดเอ้ยไม่ใช่ครับเราจะ ตักนะครับตัด ตักตักไม่ใช่ตัดนะฮะตัก ตักดิน ให้มัน สวยๆนะเราจะมาขุดสระขุดคลองนะครับ ก็ดูกันเชิวๆแล้วกัน ไม่มีเวลาอยากจะพูดเลยนะครับ แล้วเหลือ อี พี สอง อี พี นะครับก็คือ อี พี เจ็ดกับ อี พี แปดนะครับ ไปครับไป โอเค ถ้ามีเสียงอะไรเข้าก็ต้องขอไปกันด้วยนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวสิบสองนาทีนะครับ แล้วคลิปหน้าจะมีเพลงประกอบด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพลงจะเข้าหรือเปล่านะครับ เว็บ <laughs> ลืมระบบ แหลกก็แหลกด้วยนะ เล่นไม่ถนัด เกมนี้มันก็ขับง่ายๆนะครับ มาแล้วเรามาลองเล่นฝึก ตัวนี้กันบ้างนะครับ นะฮะ เคย มาลองฝึกกันบ้าง เราจะมาลองครับ เราห้ามใช้แบบที่เราถนัด เราจะมาฝึกกันบ้างนะครับ อืม เฮ้ย เริ่มได้อยู่ เริ่มไอ้ปลาปั๊บก็ไอ้นี่เลย อันนี้ออก อันนี้เข้า อันนี้ลง อันนี้ขึ้น หมายไม่ให้ตรงกันหมดเลย ไหนลองอันนี้ดิ อ้าว โอเค เรามาเอาอันนี้ดีกว่า เฮ้ย นะครับ เราจะมาลองเล่นแบบนี้กันบ้างนะ เขาบอกว่าสามนาทีก็ถนัดแล้วครับ มัน ใช่ไหม เราเริ่มถนัด เราต้อง ความจริงอ่ะ ผมก็ถนัดแบบอันนี้ แต่ผมชอบลืมอันนี้ครับ ผมชอบลืมว่าอันนี้มันขึ้นครับ ความจริงมันลง เราต้องจำนะฮะ สองอันนี้นะฮะ ส่วนอันนี้ผมไม่ลืมนะฮะ ผมจำได้ แต่อันนี้ผมลืมนะฮะ เราต้องเอาขึ้นสิ มา ถอนหายใจแป๊บก่อนครับ มาเริ่มครับ อืม อันนี้ลงครับ เออ สิครับ เฮ้ย เริ่มถนัดแล้วครับ เริ่มถนัดแบบนี้แล้วครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเรา มา เออ เราต้องถนัดแบบนี้บ้าง ต้องถนัดครับพี่น้อง โอเคครับ
พังพังขอให้พังเลย
ขออภัยกันด้วยนะเมื่อกี้มีเสียงคนเคาะประตู มีคน มีคนในนี่ครับ คนเป็นไรไม่รู้ครับ คนบ้านหน้าบ้านครับ เอ้ย มันไม่ถนัดเลย แต่เราต้องทำให้ได้ครับ ตักมาเรื่อยๆนะครับไม่มีการพูดนะครับเพราะว่าเราจะทำคลิปยาวๆนะ เออเราว่าพอยังครับ น่าจะพอแล้วนะก็สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย